ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับน้องๆ จากสาขาฟิสิกส์ชีวการแพทย์นะคะ
ค่ะเชิญน้องๆแนะนำตัวแล้วก็พูดเกี่ยวกับสาขานิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ นางสาวปิยาประมูลค่ะ
สวัสดีครับ นุกครับ นายธนชัยพัฒน์จิวตระกูลครับ ครับ ในส่วนสาขาฟิสิกส์ชีวการแพทย์ของเรานะครับ จะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับการวิจัยและการทดลองเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
ค่ะได้ข่าวว่าสาขาฟิสิกส์ชีวการแพทย์เนี่ยเป็นสาขาน้องใหม่ใช่ไหมคะพี่มิกกี้
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเข้ามาน้องๆก็จะได้มาเป็นน้องๆรุ่นที่สองกันค่ะ
ครับ
ค่ะพี่อยากทราบว่า เมื่อน้องเข้ามาเรียนในสาขาฟิสิกส์เนี่ย น้องรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราได้เอาความรู้เดิมจากมปลายอะครับมาต่อยอดในการเรียนชั้นปีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาความรู้เดิมแล้วก็ความรู้ใหม่เข้ามาเพิ่มครับผม
แล้วน้องนุกรู้สึกยังไงเมื่อเข้ามาเรียนแล้วได้มาเรียนออนไลน์
ก็นุกส่วนตัวนุกนะครับนุกรู้สึกเสียดายช่วงเวลาของปีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงปีหนึ่งมันจะเป็นการออนไลน์ซะส่วนใหญ่เลยทำให้แบบว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนเจอพี่ในสาขาในคณะครับผม
อืม
เนื่องจากในสาขาฟิสิกส์ชีวการแพทย์เนี่ยเป็นสาขาน้องใหม่ แล้วได้เข้ามาเรียนออนไลน์แบบ น้องๆแบบพี่ๆมีการแนะนำยังไงบ้างคะในสาขา
ก็พี่ๆจะมีการแนะนำในตัววิชาที่พี่ๆเขาเคยเรียนมานะครับในหลักสูตรของสาขาฟิสิกส์ชีวการแพทย์ครับจะมีหลักสูตรเข้ามาเพิ่มเป็นบางวิชาครับรุ่นพี่ก็เลยแบบว่ายังให้คำแนะนำมากไม่ได้ส่วนใหญ่เราจะไปปรึกษาที่อาจารย์หลักสูตรครับ
แล้วน้องๆมีวิธีการปรับตัวในการเรียนออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ก็การปรับตัวในการเรียนออนไลน์นะครับก็คือเราจะต้องแบบว่ามีเขาเรียกว่าการความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันอาจจะมีง่วงบ้างทำให้เราเผลอหลับไปบ้างอย่างนี้ครับเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดอาจารย์เรียกเช็คชื่อสมมุติเราไม่ได้ตอบไปเราก็อาจจะขาดในช่วงเวลานั้นไปได้ครับเลยทำให้เวลาเราไม่ครบครับ
เพราะว่าเราเรียนออนไลน์แล้วน้องๆปรับตัวยังไงให้เข้ากับเพื่อนๆพี่ๆกับอาจารย์คะ
ก็ปรับตัวไม่ยากอะครับเพราะว่าทุกคนก็ดูเป็นกันเองอะครับเหมือนคุยกับคนที่บ้านนะครับเพราะว่าทุกคนดูเป็นกันเองมากๆเลยครับ
แล้วเพื่อนมัธยมกับเพื่อนมหาลัยต่างกันยังไงคะ
ในส่วนตัวของเราเรารู้สึกว่าไม่ต่างกันมากนะครับเพราะว่า เพื่อนๆก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละครับเราก็สนิทกันได้ง่าย อย่างเงี้ยครับ
อ่
วิชาที่น้องๆที่แบบเข้ามาเรียนเนี่ยควรเตรียมตัวให้ดีคือวิชาอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วนมากนะคะก็จะเป็นแคลคูลัสทางฟิสิกส์ชีวการแพทย์ค่ะแล้วก็สถิติค่ะที่สำคัญนะคะก็คือฟิสิกส์ค่ะ
โอ้ยยากๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการแบบ เข้ามาเรียนในสาขานี้แล้วก็แบบน้องๆมีวิธีจัดการเวลาเรียนยังไงบ้างคะ
ค่ะส่วนค่าใช้จ่ายนะคะภาคเรียนละ13,000 บาทค่ะแล้วก็อยู่ที่ว่าน้องๆแต่ละท่านแต่ละคนนะคะจะแบบจะจัดการในการใช้จ่ายยังไงค่ะแล้วก็ น้อง
บริหารการเงินยังไง
ๆใช่ค่ะ
รู้จักประหยัดอดออม
ใช่ครับ
ค่ะแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดตั้งแต่มาเรียนสาขาเนี้ยอะไรคะ
ชอบในการได้ลงมือทำครับเพราะว่า เราของคณะวิทย์เราทั้งคณะวิทย์เราหรือว่าสาขาเองเนี่ยมีการลงมือทำในภาคปฏิบัติและภาคการของเลคเชอร์ครับ
อืม
เราได้ลงมือทำกันจริงๆครับผมในการเรียน
แล้วสุดท้าย อยากบอกอะไรกับน้องๆที่จะเข้ามาในปีนี้คะ
ค่ะอยากบอกน้องๆว่ารู้จัก เตรียมตัวแล้วก็มีวินัยในตัวเองค่ะแล้วก็จัดการเวลาให้ดีค่ะเพราะว่าเข้ามาในมหาลัยก็จะมีกิจกรรม ของทางสาขาทางคณะหรือทางมหาวิทยาลัยค่ะก็ รอติดตามค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้เราก็ขอขอบคุณน้องๆฟิสิกส์ชีวการแพทย์มากๆเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำในการปรับตัวเข้าสู่สาขาค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ